หมดหลังครับแป๊บเดียวครับ ยังไม่ตัดไฟเหรอตัดไฟยังเนี่ย
มันไม่โทรไอ้เนี่ย
ไฟฟ้ายังไม่มาเลยเลยรถอ่ะ พ่อจอดดีๆเลย หมดแล้วเนี่ยลงนู้นไปไหมเนี่ย
นี่ป่านนี้ยังไม่มาแล้วเนี่ย
เออ
เป็นชั่วโมงแล้วที่อย่างนี้ไม่มาไอ้เหี้ย
เตากงเตาแก๊สมีไหมน่ะ
มีสิ
อ้าว
ร้านค้า
อ้าว
ร้านน่ะ แล้วคนจะไปนู่นไงป่านนี้ยังไม่โผล่ดูสิ
เออ เตากงเตาแก๊สก็ยังไม่ไม่นี่เลย ไฟไหม้ซอยสุขสวัสดิ์ยี่สิบหกครับ หืมไฟยังไม่ตัดอีกตัดสายขาดหมดอ่ะ โอ้แป๊บเดียวอ่ะ
ต้นไม้ด้วย
อ่า ไม่มาอีกวะพวกพวกอาสา ดับพงดับเพลิงนักติดไอ้คันนั้นน่ะ รถคันนั้นเขาไม่ออกอ่ะ รถเก๋งอ่ะ โอ้ยดิ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เออไหม้หมดแล้ว เอาขึ้นรถหรือยังอ่ะ เออน่ารถแก๊สดูแล้วไปไม่ได้มอเตอร์ไซค์หลบข้างเลยครับ
อ้อมเลยครับอ้อมซอยสามสิบก่อนเลยพี่
เฮียมีถังแก๊สด้วยนุ้ย
ตั้งรถได้เลยทางโน้นน่ะ
ข้างในอ่ะ เฮียดูดิ ดูดิ เออเดี๋ยวหม้อแปลงระเบิด ดูดิโอ้โห โอ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้ย รัวเลย
น้ำไม่มีน้ำเหรอ
ไม่มี รอรถรอรถใหญ่เลยจะมอเตอร์ไซค์เลย โอ้ยเหมียวแม่งรอดมาได้ไงวะ
ไม่มีนะ
ไม่มี
เร็วๆหน่อยมึงก็ฉี่กันนะ
เอ้ยรถเก๋งก็ติดนะเดี๋ยวรถเก๋งก็ติด
รถเก๋งมันมี
มีแก๊สด้วยติดแก๊สด้วยรถแท็กซี่อ่ะ มอตรงมอไซค์รถของหนีออกก่อนนะครับ เฮ้ยไม่หมดด้วยอย่างเงี้ย
ไม่หมดแน่ครับ
เนี่ยทั้งแถบเนี่ยครับ
รอติดนะครับ เนี่ยบอก
ดีครับครับพี่ดีครับครับ